นี่พี่น้อง ครับ พริกนี่เผ็ดดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อมาพ้อกับบ่าวแหลมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแหลมได้เมนูบ้านๆมาคือเก่านะพี่น้องเอ้ย เป็นซุปมะเขือเนาะพี่น้องหรือว่าเนียนมะเขือเนาะพี่น้อง มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่นำกันคือเก่านะพี่น้องเอ้ย ผักกับผักแกล้มเราก็สิมีบักถั่วถั่วก็อยากบ่อยากงามเนาะพี่น้องเนาะก็มี ผักอ่าบัวละพาเนาะ ผักเม็กคือเก่าพี่น้องแล้วก็ผักบุ้ง หมักห่าหรือหมักมะระนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็พริกสดนะพี่น้อง มามาพริกก็เก็บมาใหม่ๆจากต้นเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพพี่น้อง ลมมาเนาะพี่น้อง บ่สิไปบ้านปุ้ยหน้าก็โอ้ย คือว่าฝนว่าฟ้ามาอีกแล้วจะได้หว่านอยู่บ่พี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง พริกนี่เผ็ดดี สุดยอดพริกนี่ ฟังเสียงกระดิ่งแบะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ทันได้ปล่อยเพิ่น ยังอยู่เทิงขอกอยู่ บ่าวแหลมยันใส่ครับ ปลาคอพี่น้องเด้อ นัวดีขนาด โอ้ลูกโดดนี่จังดีว่ะ มันมาจากต้น <laughs> อืม เนี่ย แปรหน่อย ขึ้นมามาห้องก่อนกันเลยเนาะ ใส่กาแฟลงไปเนี่ย อิ่มกับกาแฟกับผู้แห้งพี่น้อง กินข้าวแล้วอยากสิปล่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือว่าฝนสิตกแน่ก็บ่อยากปล่อย อืม ก็เลยว่าจนสวย โอ้เผ็ดพอแล้ว อืม ปิดไปก่อนจะให้เขา จะเย็นไปนั่นพี่น้อง ต้มดีขนาดมื้อนี้ ว่าสิไปหาหน่อไม้บ้านนี่ก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย บางทีมื้อนี้บ่ได้มาสิไปอยู่ ไปแบะลงแล้วครับ ตัดคลิปเดี๋ยวบ่หรือว่าไปก่อนก็ได้เนาะพี่น้อง ไปหาปลาวาแล้วมาแกง แกงกินแลงแหละพี่น้อง บางทีอาจจะลงคลิปนี้ก่อนหรือว่าลงน้ำดังนั่นแหละพี่น้องสิไปหาหน่อไม้ เบิ่งสภาพอากาศอยู่ก่อน ถ้าฝนบ่ตก มันพอมันก็ ครึมๆเด้อนะพี่น้อง ฮะพี่น้องเด้อ อิ่มเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย กินสัมพออยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยกินได้หลายมันก็ สิไปย่างป่าอีกนะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้หน่อตอกก่อนพี่น้องเอ้ย กินสำว่าบ่หนักตนหนักโตนะพี่น้องสัมพออยู่พอกินนี่แหละ กับเมนูหวานๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นซุปมะเขือหรือว่าเนียนมะเขือนะ ผักก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยก็มี สองสาม อย่างเท่านั้นแหละ เห็นมันงามก็ได้เก็บมานี่ผักอ่า บุรพาพี่น้อง ใหม่ๆจากสวนเนาะพี่น้องเนาะฮะจะได้กับฝากพี่ฝากน้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวแดมในเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีกำลังใจที่จะคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคันว่าเออ กินบ่สุภาพเว้าจาบ่สุภาพ กิริยาก็บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้ำน้องหลายๆพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ